โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ก็มาพบกับช่อง ที เอ จี เอช ที ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มเดอะครอปบ้าด้วยงบ แปดร้อย เพชรนะครับ จะมาดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปรับเพชรที่เราเติมมาก่อน เป็นโบนัสที่เราเติมสะสมมานะครับ เนี่ยทุกคนจะเป็นไอวอลใหม่นะครับ เติม สองร้อยเก้าสิบเก้า บอกเลยโคตรคุ้มเติม สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับทุกคน โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูผมสุ่มก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นท่าทาง เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับทุกคน เป็นท่าทางกินไก่นะ เนี่ยทุกคน อย่างเท่ว่ะ เอาเรื่องนะเนี่ย กลิ่นเกลือโชยมาเลย ชุดครอปบ้านะครับทุกคนโคตรเท่อะ โดยเฉพาะทรงผมมันอะ โคตรจ้าบ ก็ไปดูตัวชุดนะครับทุกคน นี่จะเป็นเสื้อนะ จะมีแบบงูสีแดงๆโผล่ออกมาจากหัวใจ ที่ไร้ค่าของเขา ส่วนเนี่ยจะเป็นตัวกางเกงนะครับทุกคนก็เท่เหมือนกัน เท่ไม่เบาเลย รองเท้าไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
Okay.
เนี่ยทุกคนโคตรจ้าบอะ เป็นมีประกายไฟด้วย โดยเฉพาะทรงผมเนี่ย ใครใส่ก็หล่อทรงผมเนี่ย โอ้โห มันเท่เกิน มันเท่เกินไปแล้ว ส่วนเนี่ยจะเป็นท่าทางนะครับทุกคน น่าจะเป็นท่าเปิดตัวมั้งนะ เห็นแวบๆอยู่ แบบมันเท่เกินอะ เราต้องเอาไอ้นี่ใช่ไหม เราต้องเอาไอ้สีเหลืองๆเหมือนเหมือนขี้เนี่ยไปแลก ต้องมีสามอันน่ะ ง่ายๆครับ ชิวๆวันเนี้ย รู้อยู่แล้วว่าต้องได้อะ มาสิบเก้าเพชรครั้งแรก เฮ้ย ได้เป็นปืนนะครับทุกคนก็ ถือว่าคุ้มนะ อันนี้อะไรอะไม่เคยสุ่มนะตู้เนี้ย ดูเหมือนว่าเราต้องใช้ไอเทมที่เราสุ่มได้มาสามอัน ไปแลกหนึ่งหนึ่งหมุนน่ะ มาทุกคนชิวๆ ร้อยเจ็ดเก้า เฮ้ย เฮ้ย ได้เป็นรถนะทุกคน ลูกแก้วเหมือนว่ายังไม่มานะ ไม่เป็นไรนะ เราซิวๆอยู่แล้ววันเนี้ย เก็บรถก่อน เก็บรถก่อนเดี๋ยวมันหาย โอเคนะครับ เราจะไซส์อันเนี้ย เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ กดกดไปเหอะ รู้อยู่แล้วว่ามันไม่โดนอะ ว่าแล้ว เราได้อีกหนึ่งหมุนนะทุกคน เกลือ โห ไม่อยากได้เกลือแหละ เกลือเต็มบ้านแล้วเนี่ย เราต้องใช้บลักที่เราเรียนมา ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไอวอลที่เราเติมไปเราต้องเอาออกก่อน เออ รอบนี้มันต้องได้แน่นอนทุกคน คอยดูแล้วกัน เราขอเก็บสัตว์เลี้ยงก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปเดี๋ยวมันไม่หมานนะ อยู่ไหนวะสัตว์เลี้ยง พี่หาไม่เจอทุกคน โอเคเจอแล้ว มาทุกคนไปสุ่มต่อเลย โอเคติดบั๊กแหละทีเนี้ย ไปสุ่มต่อเลยทุกคน รอบเนี้ยไม่เกินสองรอบอะออกหมด มา เฮ้ยเฮ้ย จังหวะนี้ ไปเลยสิบหมุนครั้งแรก ครั้งที่สาม ลูกแก้วต้องมา ต้องมาแล้วแหละ โห มันเกลือเกินไปแล้ว จี เอ็ม เห็นยูทูบเบอร์ทุกคนอะที่ลงไว้อะ สองพันเพชร สามพันเพชรยังไม่ได้อะทุกคน คิดดู กดไปเลยละกันว่าหลายยายห้าง เฮ้ย ออกหนึ่งทุกคนออกแล้ว ได้มาหนึ่ง หรือว่าวันนี้จะได้แค่ลูกเดียวอะ มันน่าจะยากลูกที่สามอะทุกคน มาหมุนฟรีไปก่อนแล้วกัน หมุนฟรีไปประมาณ หมุนฟรีไปหกรอบนะทุกคน จะได้หรือไม่ได้นะทุกคนนะ ก็รู้อยู่แล้วแหละว่า หนุนฟรีอ่ะไม่มีทางได้แน่นอน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เกลือ เหมาเกลืออย่างเดียววันเนี้ย เกลืออีกแล้วทุกคน ไปเลยละกันรอบที่สาม หนึ่งร้อยเจ็ดเก้า ยังไงยังไงจะมาไหม หรือว่าจะมาเกลือ
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอะ
เดี๋ยวขอหนุนฟรีก่อน ได้กี่รอบมาเนี่ย สามรอบนะทุกคน จะมาหรือเปล่า โอเคครับ ได้ถังเกลือ ได้หนุนอีกประมาณหนึ่งรอบนะครับทุกคน โอเค ได้อีกรอบหนึ่งนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็เกลือนะครับ หมดตัว โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอไปหาตังค์เติมเกมก่อนครับผม